ถ้าคุณกำลังมีอาการปวดหลัง หยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะครับ จากประสบการณ์ผม ถ้าคุณกำลังมีอาการปวดหลังจากการนั่งทำงานนานๆ หรือคุณต้องนั่งประชุมนานๆ วิธีการที่จะช่วยให้คุณหายจากอาการปวดหลังได้มี 2 วิธี วิธีการแรกคือการติดตั้งอุปกรณ์ที่จะช่วยให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนอิริยาบถจากการนั่งมาเป็นการยืนทำงาน สลับกันไปมา วิธีนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดหลังจากการทำงานได้ ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือการเดินหรือการออกกำลังกาย วิธีการนี้นะครับผมได้ทำกับตัวเองโดยตรงและก็ประสบความสำเร็จหายจากอาการปวดหลังเป็นปลิดทิ้งก็คือทุกเย็นผมจะเดินก้าวยาวๆเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 20 นาที โดยผมจะก้าวให้ยาวที่สุด การก้าวยาวๆจะทำให้กล้ามเนื้อขาที่ลิงก์กับกล้ามเนื้อหลังเกิดการคลายตัว การปวดหลังก็จะหายไป เมื่อเราไม่มีอาการปวดหลังแล้ว ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราเนี่ยสูงยิ่งขึ้น พบกับผมปิงอรรถวิทย์จาก GOTCORP Channel ช่อง YouTube ที่จะมานำเสนอความรู้เทคโนโลยีและสาระในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโรงงานของคุณ ขอบคุณครับ